รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
คือเรียกว่าเป็นเมืองที่มีทุกอย่างดีกว่า เป็นเมืองที่มีป้อมปราการในสมัยโบราณเนาะ ซึ่งเอาไว้ดูพวกข้าศึกอะไรต่างๆ ที่จะเข้ามาทางเรือเข้ามาทางอะไรอย่างนี้ เห็นวิวทุก ส่วนสัตว์ทุกสัดส่วนของ Antalya เลยก็คือเห็นทั้งชายหาดที่อยู่เลาะแนวตรงนี้ เห็นตัวเมืองฝั่งนี้ก็เห็นเป็นภูเขารอบด้านเลย ก็เลยจะเห็นว่าเมืองนี้เนี่ยที่แท้จริงแล้วก็จะเป็นภูเขาที่โอบเมืองข้างหน้าเป็นทะเลข้างหลังเป็นภูเขา สวยมากๆค่ะเมืองนี้ ยังอยู่กับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองที่ตุรกีกันนะคะ แต่ว่าเราย้ายฝั่งค่ะ จากฝั่ง East เรามาที่ฝั่ง West กันบ้าง เราจบฝั่ง East ไปหมดแล้ว โอ้โห เมืองโบราณเต็มไปหมดเลย ฝั่ง West ค่ะ คือเป็นฝั่งที่ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ มาตุรกีหลายรอบแล้ว ยังไม่ถึงตรงเมืองนี้สักที แถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าภูมิภาค Antalya หรือ Antalya วันนี้เราอยู่กันที่เมือง Antalya นี่แหละค่ะ เป็นเมืองริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งแบบสว่างสวยมาก เราพักในโรงแรมที่แบบห่างออกไปจากตัวเมืองเก่านิดนึง ซึ่งแบบว่า เหมือนไมอามี่ผสมกับอะไรอ่ะ บอกไม่ถูกเป็นพวกเมืองที่มันแบบสีสันแสงสีของตุรกีอะไรอย่างเงี้ย ในเวลาเดียวกันนี่เรากำลังจะเข้าเมืองเก่า ปรากฏว่าตรงฝั่งตรงข้ามมี mosque ค่ะ มีเสียงละหมาดพอดีเลย นี่คือเสน่ห์ของ Antalya ที่แบบว่าผสมผสานกันระหว่างความ modern กับความเก่าแก่ เดี๋ยวเราเดินเข้าประตูเมืองเก่ากันตรงนี้เลยนะคะ คือตรงนี้เป็นประตูฮาเดรียนซึ่งคลาสสิกมากไปเลยค่ะ ข้างหลังเรานี้นะคะก็คือประตูฮาเดรียนค่ะ เป็นประตูทางเข้าเมืองเก่า ซึ่ง ทุกคนมาต้องผ่านประตูนี้เป็นประตูที่เขายังเก็บรักษาไว้ เราจะเห็นแนวกำแพงเมืองที่อยู่รอบๆ แต่ประตูนี้เป็นประตูที่มีกลิ่นอายความเป็นกรีกความเป็นโรมันอย่างเสาเนี่ยค่ะอาจจะเป็นกรีกนะ แต่ว่าตัวซุ้มโค้งอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นโรมันมาก แล้วเขาบอกว่าใต้ซุ้มโค้งค่ะ มันก็จะมีลวดลายแกะสลักในแบบโรมันอยู่ โอ้โห พอมาอยู่ใต้ซุ้มโค้งนี่จะยิ่งเห็นเลยค่ะว่ารายละเอียด detail ข้างใต้เนี้ยเยอะมาก หรือแม้กระทั่งทางเดินเนี้ยก็เป็นทางเดินตั้งแต่สมัยโรมัน ซึ่งถ้าประมาณการอายุก็น่าจะเกือบ 2,000 ปีได้ เก่าแก่มาก ในเมืองเก่าเนี่ยนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเขามีทุกอย่างจริงๆค่ะเดินผ่านเข้ามานี้เริ่มมีร้าน souvenir ร้านขายของเก๋ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของเก๋ๆเต็มเลยรวมถึงคาเฟ่แล้วก็พวก boutique hotel ที่อยู่แบบเหมือนเป็นบ้านเก่ามาก่อนแล้วเขาก็เอามาทำเป็นโรงแรมแต่ว่าของที่มีชื่อของเขาอย่างหนึ่งนะพวกเครื่องหนังนี่เห็นไหมนี่ก็เป็นเครื่องหนังที่แบบว่าเขาทำขายซึ่งแบบเดี๋ยวขอดูกันนะ น่ารักมากๆค่ะในบรรยากาศในเมืองเก่าของ Antalya หรือ Antalya เนี่ยนะคะเพราะว่าระหว่างเราเดินเนี่ยในเขตเมืองเก่าเหมือนเขาวงกตเลยตรอกซอกซอยเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเขาจะมีกระถางดอกไม้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วปลูกดอกไม้คือเดินแล้วก็แบบน่ารักดีอ่ะแล้วบ้านเรือนก็เก่าแต่ว่าเขาก็เอามาโมเป็นพวกอย่างที่เรานั่งเงี้ยก็เป็นร้านอาหารเป็น boutique hotel สวยๆเต็มเลยอ่ะซ่อนอยู่ในเมืองเก่าคือเรียกว่าถ้าใครอยากจะแบบ มาแล้วชอบพักในเมืองเก่าอ่ะคุณจะชอบมากเพราะว่าในนี้มีให้เลือกเยอะมากๆรวมถึงร้านอาหารนี่เรากำลังหาร้านอาหารของเราอยู่ค่ะก็จริงๆทาง Go Together Travel Book ไว้แล้วนะเดี๋ยวเราเดินไปหาก่อน เรียกได้ว่าเดินเพลินแน่นอนค่ะในเมืองเก่าอ่ะเพราะว่ามันมีของให้ช็อปเยอะมากค่ะของอย่างเมื่อกี้ในเวิร์กเมื่อกี้นะของแบบสีสัน colorful มากแต่อันนี้ค่ะจะเป็น typical แบบ ตุรกีมากเพราะว่าอันนี้เป็นแบบที่สูบยาสูบของคนผู้ชายตุรกีถ้าเราเห็นผู้หญิงก็สูบบุหรี่เยอะนะที่นี่ก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็สูบเนี่ยเก๋ดี กว้างมากๆค่ะเหมือนเขาวงกตเลยเมื่อกี้มองเห็นยอดนี่ไงสุเหร่า คือในเขตเมืองเก่าก็จะมีสุเหร่าหลายแห่งเลยบ้านเบิร์นก็ยังมีแต่คิดว่าถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนอะไรเงี้ยพวกยุโรปน่าจะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะขึ้นอันนี้มันยังแบบเพิ่งแบบสปริงไงนักท่องเที่ยวยังน้อยๆอยู่หรืออีกแง่นึงก็คือเย็นๆคนก็ถึงมาเดินกัน <laughs> เรามาเดินตอนกลางวันคนก็เลยยังน้อยๆยังไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรแต่ว่าร้านรวงเปิดกันแน่นหมดแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปโอทาวรีสอร์ทกันก่อน กินข้าวกลางวันก่อน ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจค่ะสำหรับ Antalya จะเรียกอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างเช่นจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเรียกว่าเป็นเมืองที่มีทุกอย่างดีกว่าเป็นเมืองที่มีป้อมปราการในสมัยโบราณเนาะซึ่งเอาไว้ดูพวกข้าศึกอะไรต่างๆที่จะเข้ามาทางเรือเข้ามาทางอะไรอย่างนี้ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีการขุดอยู่นะคะอย่างตรงนี้คือเป็นโรมันบาธมองไปก็จะเห็นวิวภูเขารอบด้านแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งอ่าวของ Antalya ซึ่งแบบเนี่ยหุบเข้าไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็เป็น cliff ซึ่ง จะเห็นว่าการก่อสร้างของเขาเนี่ยพวกตึกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสร้างล้อไปตาม cliff อย่างนี้เลย ก็ ไม่กลัวแผ่นดินไหวเลยเนาะบางจุดก็จะมีชายหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ก็เป็น มุมที่ผู้คนนิยมมาตากอากาศมาอะไรอย่างนี้กันก็จะสังเกตว่าเป็นเมืองที่เราเริ่มจะเห็นบรรยากาศของพวกนักท่องเที่ยวจากฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียฝั่งอะไรอย่างนี้ที่มาเที่ยวกันในแถวนี้กันคือเป็นเมืองที่มีทุกอย่างจริงๆนะเมืองนี้จะช้อปปิ้งจะกินอาหารจะอะไรอย่างนี้หลังจากนี้ไปหลายๆมื้อเนี่ยเพราะเราอยู่ฝั่งนี้หลายวันใช่ไหมก็จะมีแบบพวกปลาพวกอาหารทะเลซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีเลยกินอยู่ฝั่งนู้นกินไก่กินเนื้อกินไก่กินเนื้อสลับมาหลายวันละพอมาฝั่งนี้สลับเป็นกินปลาบ้าง เดินไปทั่วเมืองนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเมืองนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าค้นหาอีกมากเลยแม้กระทั่งพวกซากปรักหักพังอย่างข้างๆเราเนี่ยเป็นมัสยิดที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้แต่ว่ารอบๆเนี่ยเขาเหมือนกำลังก็รีโนเวทอยู่อะไรเงี้ยแต่จากโครงสร้างที่เห็นเนี่ยมันทำให้รู้เลยว่ายังมีกลิ่นอายยังมีเค้าโครงของความเป็นกรีกโรมันเหมือนกับเคยเป็นโบสถ์ของพวกคริสต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นพวกอย่างนี้ก็จะเป็นพวกอิสลามแล้วเปลี่ยนสลับไปสลับมาอะไรอย่างนี้แต่ยังเห็นมีเค้าโครงอยู่แต่อย่างทุกวันนี้ก็จะเป็นซูเหร่าของคนตุรกีอะไรอย่างเงี้ย
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 12-22 พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป 16-26 กรกฎาคม ทริปแกรนด์โปรตุเกส 9-23 กันยา เที่ยว 5 อุทยานแห่งชาติในอเมริกา 28 กันยาถึง 11 ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ 13-26 ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา 9-19 ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0946249398 0834439192 สนับสนุนโดย Go Together Travel
มุมนี้แบบเลิศมากๆเลยค่ะ อากาศดีมากๆ เพราะว่าเหมือนเป็นจุดชมวิวประจำเมือง เมื่อตอนเช้านี่เราเดินจากฝั่งโน้นนะคะ นี่เราเดินในเมืองเก่าก็คือเห็นสองโน่นหอคอยนั่นอยู่ในเมืองเก่า อันนั้นเป็นยอดหอคอยของมัสยิดเนาะ แต่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองจริงๆ แล้วจุดนี้มองเห็นเลยก็คือนี่เลยค่ะ หอคอยมินาเร่ข้างหลัง ซึ่งเป็นสร้างตั้งแต่สมัยเซลจุก ซึ่งก่อนออตโตมันอีก จะสังเกตว่ามินาเร่ของพวกเซลจุกกับออตโตมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นพวกออตโตมันก็จะบางแหลมเป็นทรงเรียวขึ้นไป ก็จะอยู่ข้างหลัง คือข้างหลังทั้งหมดนั้นออตโตมันหมดเลย มีเซลจุกอยู่อันเดียว ซึ่งอันนี้ก็อายุ 800 กว่าปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ Antalya ตอนนี้ แต่ว่ามุมนี้ดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากมองเห็นเมืองเก่าได้ทั้งเมืองเนี่ย มุมนี้มองเห็นเมดิเตอร์เรเนียนได้เต็มตาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นมุมที่อยู่ติดกับทะเลเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเมืองใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือ จุดที่ดีสำหรับการชมวิว จากที่ตัวเมืองนะคะ เมื่อกี้เราก็นั่งรถจากตัวเมืองเก่ามานิดนึง ตอนนี้กำลังนั่งเคเบิลค่ะ ขึ้นไปข้างบน ซึ่งเป็นจุดชมวิวประจำเมือง ก็ไม่ใช่ประจำเมือง จุดชมวิวที่จะเห็นเวิ้งอ่าว เห็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้แดดอาจจะขมุกขมัวนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีแสงอยู่นะ เดี๋ยวขึ้นไปแล้วจะเห็นวิวสวยแน่นอน แต่ว่านี่ค่ะต้องถามเพื่อนร่วมทางของเรา เพราะว่าทริปนี้เราเป็น fam trip เนาะ ก็จะมีพี่ๆร่วมเดินทางมาด้วย นี่
ยาค่ะ
จากไหนคะ
หนองคายค่ะ
หนองคายค่ะ อันนี้เฮียกรพี่จูดพี่ยานะคะก็
ครับ ครับครับ
สนุกไหมสนุกไหม
ตื่นเต้นและก็สนุกมาก
อันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่เฮียกรบอกสิ
ฝั่งโน้นคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ
อุ้ยตายนี่จะมาแย่งความเป็นพิธีกรใช่หรือเปล่าเนี่ย
ครับครับครับก็ตื่นเต้นสนุกประทับใจเร้าใจ
ค่ะ
happy very happy
เดี๋ยวขึ้นไปวิวสวยแน่นอนเพราะว่าขณะเราอยู่ตรงนี้ยังวิวอย่างนี้เลยเห็นไหม
ขาขึ้นสวยแค่นี้นะครับขาลงสวยยิ่งกว่า
ขาลงสวยยิ่งกว่า
ลองดูครับลองดู
นี่คือเราใช้เวลานั่งกระเช้าจากตรงนี้นะคะก็จะประมาณ10 นาทีก็จะขึ้นถึงข้างบน ขึ้นมาแล้วก็ชิลเลยค่ะ เพราะว่าข้างบนเนี้ยเป็นแบบคาเฟ่เนาะ มีร้านอาหารด้วย มีคาเฟ่ด้วย แต่ว่าเห็นวิวทุก ส่วนสัตว์ทุกสัดส่วนของ Antalya เลย ก็คือเห็นทั้งชายหาดที่อยู่เลาะแนวตรงนี้ เห็นตัวเมือง ฝั่งนี้ก็เห็นเป็นภูเขารอบด้านเลย ก็เลยจะเห็นว่าเมืองนี้เนี่ยที่แท้จริงแล้วก็จะเป็นภูเขาที่โอบเมือง ข้างหน้าเป็นทะเล ข้างหลังเป็นภูเขา สวยมากๆค่ะเมืองนี้ก็สำหรับกระเช้านะคะ ก็เปิดทุกวันขึ้นมากันได้ หรือว่าใครจะขึ้นมาแล้วนั่งชิลเหมือนเราอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นมาแล้วก็แบบหากาแฟกินบ่ายๆก็ชิลไปอีกแบบค่ะ โอ้ยมุมนี้คึกคักมากค่ะ เพราะว่าเป็นท่าเรือของเมือง Antalya เนาะก็จะมีแบบรถมีเรือ <laughs> เรือเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็มีทั้งเรือที่เดี๋ยวเขาจะพานักท่องเที่ยวออกไปล่องในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยมีล่องดู sunset ล่องตอนกลางวันก็มีไปชมแบบพวกตามหน้าผาที่เราเห็นจากตอนกลางวันเนี่ยเนาะมองลงมาแล้วเป็น cliff อะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งเรือไปล่องแบบนั้นด้วย แต่เดี๋ยวก่อนจะไปล่องค่ะ ไปดินเนอร์ก่อนดีกว่า เพราะว่าร้านอาหารนี่อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห มุมนี้ก็เจ๋งค่ะ จริงๆเป็นร้านอาหารตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราดินเนอร์ที่นี่กัน แล้วมาที่นี่อาหารทะเลแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะดู เมื่อกลางวันเนี่ยเรากินปลาไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่ามื้อนี้ปลาอีกหรือเปล่า แต่ว่ามาทะเลปลาใช่ไหมเมดิเตอร์เรเนียนแบบนี้ปลาดีกว่าค่ะ แต่ว่ามองมุมนี้เราก็จะเห็นเลยนะเนี่ยเรือเขาเพิ่งพานักท่องเที่ยวออกไปล่อง เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะออกไปล่องเหมือนกัน แต่มองมุมนี้ก็จะเห็นหมดเลย เมืองเก่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ท่าเรืออยู่ตรงนี้ ชิลมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนอะหลังจากดินเนอร์เราก็มาล่องเรือกัน คือเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยร้านที่กินอาหารเขาอยู่ใกล้กับท่าเรืออยู่แล้วท่าเรือของ Antalya เขา ล่องแบบเนี้ยจะดู sunset หรือบางทีก็ตอนกลางวันก็เห็นมีนะ เพราะตอนเราอยู่โรงแรมเราก็จะเห็นอยู่ แต่ว่ามันเป็นการล่องประมาณ 40 นาทีที่ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบ cliff เป็นหน้าผาอะไรอย่างนี้ที่แบบว่ามีพวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผ่านโรงแรมเราด้วยนะตรงนี้ มันก็จะมีโรงแรมเนี่ยตั้งแบบบนหน้าผาตรงหน้าผาอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นตลอดทางเลย และบางที่เนี่ยก็จะเป็นน้ำตกซึ่งตกลงมา เป็นปกติเราเห็นน้ำตกลงพื้นลงแม่น้ำอันนี้ลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะเห็นไหม คือแบบ สนุกมากอันนี้ ล้างจาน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 ล้าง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 
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 1-15 มิถุนายน ไป hiking ด้วยกันบนเทือกเขาแอลป์3ฝั่ง ทั้งสวิส อิตาลี และฝรั่งเศส 5-8 กรกฎาคมขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี 10-14 สิงหาไปดู manta ray ที่ประเทศมาลดีฟ 8-11 พฤศจิกา สัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ 1-8 ธันวา ไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0830090012 08142614 414 สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram
อยู่ตุรกีก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาจะหากาแฟกินเนี้ยระหว่างเดินทางเนี้ยบางทีก็ลำบากเหมือนกันอย่างวันนี้ค่ะ ต้องนั่งรถข้ามเมืองมันก็จะแบบหากาแฟกินลำบากเหมือนกัน แต่ว่าเราติดกาแฟ AB Coffee มาด้วย เป็นกาแฟอาราบิก้าค่ะที่น้ำตาล 0% มีวัตถุดิบพรีเมียมมากมายมากกว่า 30 ชนิดนะคะ เช่นรังนกแท้จากไต้หวัน หรือว่าจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น แล้วก็มีอีกเต็มเลยที่จะทำให้ช่วยบำรุงผิวพรรณบำรุงข้อต่อ เรียกว่าผมผิวเล็บเล็บอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ดีมากๆค่ะ สะดวกด้วย เพราะว่าแค่ฉีกปุ๊บเงี้ยเราก็สามารถที่จะกินได้เลย ไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ AB Coffee ทางเลือกใหม่ของคอกาแฟที่รักสุขภาพค่ะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองนะคะ ก็มีทริปที่แบบ exotic เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างเช่น เราจะไปเลบานอนกันในช่วงเดือนตุลา 1-10 ตุลาค่ะ ไปเลบานอนกัน exotic มาก ๆ อันนี้ รวมถึงซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็จะมี 9-19 ธันวาค่ะ ไปซาอุดิอาระเบียกัน อันนี้เขาเพิ่งเปิดประเทศ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบประเทศแบบใหม่ ๆ อะไรอย่างนี้เนาะหมายถึงเขาเพิ่งเปิดให้เราเข้าไปเที่ยวไง ก็ไปร่วมทริปกันได้นะคะ รวมถึงทริป Inspect ค่ะ ในช่วงต้นปี 2566 ค่ะ ไปแอลจีเรียด้วยกัน อันนี้ exotic แน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ กาญจนาหงษ์ทอง ทอล์คเรื่องเที่ยวไปกันแบบโอ้โหมีทริปกันยาวๆตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าหยิบขึ้นมาเป็นทริปที่เราอยากจะนำเสนอก็เป็นทริปสั้นๆ ไปมาลดีฟค่ะกันยาเต็มไปแล้วค่ะทุกคน คืออันนี้แบบปังไม่ไหวเราต้องเพิ่มกรุ๊ปเป็น 4-7 กันยานะคะ ไปบาร์อทอลด้วยกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะดู manta ray เนี่ยเหมาะมากเพราะเป็น season ของ manta ray ที่มาลดีฟเนาะไปดู manta ray ด้วยกัน จากนั้นค่ะถ้าเป็นทริปที่เราร่วมมือกับ Get Awaycation เนาะก็ยังมีที่ 1-8 ธันวาอันนี้ใครชอบดูแสงเหนือล่าแสงเหนือ เรามีทริปนอนอิกลูดูแสงเหนือค่ะที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์นะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบ trekking เนี่ยช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนค่ะ ประมาณวันที่ 8 ถึง 18 อะไรแบบนี้ เรามีทริปไป trekking กันที่อันนาปูรณะเบสแคมป์ค่ะที่เนปาลใครที่ชอบ hiking ต้องรอเลยนะคะ อันนี้นี่สนุกมาก adventure มากพูดเลยคนละ mood หมดเลยค่ะ ล่าแสงเหนือก็อีกแบบหนึ่ง trekking ก็อีกแบบหนึ่งมาลดีฟก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นใครสนใจทริปไหน โทรเลยค่ะที่ Get Awaycation เบอร์นี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเมือง Antalya นี่เหนือความคาดหมายจริงๆค่ะ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเมืองที่ทะเลอย่างเดียว ก็คิดว่าโอเคแหละเป็นเมืองตากอากาศของตุรกีอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอมาแล้วก็แบบเฮ้ยตื่นมาแบบภูเขาก็สวย เพราะว่าโรงแรมที่เราพักเนี่ยมองแบบเห็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มองเห็นภูเขาไม่ไกลจากเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า perfect หมดเลย แล้วก็กลายเป็นว่าโอ้โหเมืองนี้มีอะไรให้ดูเยอะมากเลยค่ะ ทั้งทะเลทั้งภูเขา รวมถึงเมืองเก่าด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยว มีจุดชมวิวมุมสูงๆมีอะไรต่างๆ นานารวมถึงอาหารทะเลด้วยแบบเมดิเตอร์เรเนียนเลย เพราะว่าอยู่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเลิศหมดเลยค่ะอ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากมาตุรกีหรือมาตุรกีหลายรอบแล้วเราไม่ถึงทางฝั่งริเวล่าสักที ครั้งนี้เป็นตุรกีริเวล่าที่ episode ที่ทุกคนต้องชอบค่ะ เพราะว่าทะเลสวยมากๆเลยเนาะก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับทิพยประกันภัยค่ะ GoPro Thailand by Mentorgam นะคะ ที่แบบว่า โอ้โห เราใช้ GoPro Shooting ขึ้นเคเบิลอะไรต่างๆ นานา สะดวกทุกโอกาสเลยค่ะ รวมถึง True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสารค่ะ AB Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลย Go Together Travel ค่ะ ทริปนี้เป็น fam trip มีแฟนๆ รายการหลาย ๆ คนร่วมเดินทางมากับเรานะคะ ทั้งฝั่งตุรกี Eastern ตุรกี แล้วก็ตุรกีริเวร่าด้วย episode หน้าจะไปไหน ติดตามกันต่อค่ะ แต่แน่นอนเรายังอยู่ที่ตุรกีค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ